ถึงกกอกแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซี่กกอกนะคะ ก็เสือหมองกลางน้ำทะเล น้ำนะคะ ท่วมกกอกแล้ว อืม บ้านนี้ก็คุ้นๆนะโอ้ยยังเตะเสะอยู่นี่อยู่เนาะ โอ้น้ำท่วมนา ทะเล อันนี้กกอกนะคะ ถึงกกอกแล้ว
งามแท้
เอองามเลยเขาว่านกาเขายอด หน้ายอด หน้ายอด
งาม
อ่า ถึงแล้วบ้านพ่อเปา ไม่เอาพ่อเปาอ้าวน้ำก็ยังท่วมอยู่บ้านพ่อเปาก็ได้ น้ำยังโฟมอยู่บ้านพ่อเปา อืม ดูดู
งามอยู่นะคะเราอ่ะ
เออ นาหยอดเนาะ
ประโยชน์ของ
ฮะยอด ยอด ยอดแล้ว
มันเห็นกบ
ยอดแล้ว ฮะ
เห็นกบเข้าเหมือนกัน
เออเวียนเขากกเขา น้ำท่วมนา น้ำท่วมนาค่อยแล้ว
มิน
เอา
บ้านไม่จอยแล้ว
ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงบ้านกกอกแล้ว ถึงกกอกแล้ว ดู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 มินละดินอยู่หนึ่ง ถึงกกอกแล้วพอไหน ดูสินี่ ถึงร้านเมฆแล้ว นั่นนั่น ถึงบ้านเมฆแล้ว ถึงบ้านเมฆแล้ว บ้านเมฆจอยแล้ว บ้านเมฆจอยใครเนาะ ได้แล้วไหมเมฆจอยปะนี่ ลงไหมลงบ้านแม่จอยไหมลง ดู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 แม่จอยดูโอ้พี่น้องเลยอ่ะไป ถึงกกอกแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว อ่ะจอดจอดดูเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ให้แม่จอยมาเอาแม่จอยมาเอามาเอาเร็วๆ ไหนไหนแม่จอย เอ้ยมาเอาลานเพื่อดินะพ่อ มาเอาไปร้านพ่อดิ มันโหเรานอนนั่น โอ้ นอนเถอะเนาะ
วันนี้มามาได้เลยเนาะอะไรนะ
โอ้ ดูดูดูหลานพ่อนี่
ฝนตกลิ้นเลย อ้าวมาแล้วเมื่อมาเลยวันนี้
เมื่อวันนี้
อ้าวมาวันนี้เมื่อวันนี้บอก เล่นสิบนาที
โอ้
มาหาน้องบ่
แม่น้ำสิบนาทีมาหาน้อง
มาชิมมาที่กระเป๋าบ่โอ้
มา โอ้ย
ย
อย่ามาหาแม่จ้อยอันนี้เกิบเกิบ
ฝนตกแห้ง จนเขาต้องลอยไปลกก้าไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ป่า ได้ป่าอยู่บ่
จ้าคนทำไม่ได้เหรอมะ
เออไม่ได้ป่าได้ปูได้ป่า
เออมาส่งไอ้แอะมารับไอ้แอน
มาเอ้ยแอะมาป้าแอนแล้วมาน้ำ
ห้านาทีก็มาบ่เฮ้ย
ฝนตกแห้ง <laughs> สิบนาที
เดี๋ยว
อยู่ทำสิบนาทีเด้อ
ห้านาทีก็มา
เออสิบนาทีก็อยู่
ไฮเดอร์ ไฮเดอร์
ผมหูผู้จ้อยเท่าน่ะ
นะน้อง
<laughs> ไปไปรับป้าแอน โอ้ตาซ่านขายเพื่อเนี่ย ขายมาฝาก ตาซ่านขายมาฝาก แล้วจอดมึงเรือเปลวจอดทางนี่บ่ จอดทางน่ะเนาะ โอ้ ดอกกุหลาบ น้องอาชี ป้าหิ หมากลำไยข่อย ได้แมงแข้งพร้อมเฮ้ย แมงแข้งก็ได้อยู่ต้นมะลำไยเนี่ยนะ ปิดเสียงเพลงนะ ปิดเสียงเพลง โอ้พี่น้อง โอ้ลำไยลำไยงาดกงากองา เตยลงฮอดขี้ดินแล้วบัดนี้ อืม แม่งแข้งนะสุกอันนั้นอยู่บ่เอ เอ๊ะ แม่งแข้งนะสุจับกินอยู่บ่นี่นะนี่ แม่งแข้งโจรนี่นะ ไม่แข้งโจ้นี่เอ๋ เอ๊ะ ไม่แข้งโจ้นี่สุจับอยู่บ่นี่น่ะ ไม่แข้งโจ้นี่จับอยู่บ่ ฮะ มันมีพ่อกินมาอ้าว มาแล้ว โอ้ตาฝนบ่ ป้านอข้าแล้วควายเย็บนอนนะ งูเย็บควายเย็บไปแล้ว อืมเสียงน้ำไหล น้ำห้วยน้อยห้วยเล็ก ป้า มาถึงกกอกแล้ว อะไรโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืมผักหวานนี่ก็ยอดงามเลยนะ ผักหวาน อ้าเอามาแล้วซุมนี้ เอ็ดกินเพอเตย เอ็ดกินเพอ จ้าเอ็ดกินเพอ โน่แท้ อ่าคือเนี่ยมันหืนเอ๋ย มาแม่มาแม่ โอ้วตาย ท้อแตะแล้ว ท้อแตะแล้ว ปิดได้ไหม โอ้ได้หยอน ได้หยอนมันจะเลิกลงมาพีเนาะได้หยอนซะละ ท้อแตะไปบอกบอกเอ๋
ปิดน้ำ
ไปบอกบอกเอ๋ไปปิดน้ำ ท่อใหม่ ได้หยอน ว้า <laughs> ท้อแตะ ได้ย้อนแล้วว่ามันมีตกลงหัน ได้ย้อน